แสงจันทร์ฉายส่องสะท้อนใจน้องให้หำให้ผู้บ่าวเมืองน้องคายอายสั่งลืมน้องได้ นัดกันปีนี้ที่มาพอเบิ่งบังไฟ พญานาคฝากหัวใจไว้อายสั่งลืมไงปล่อยให้น้องรอออกพรรษาว่าสิมาพอ ปล่อยให้น้องรอ บ่เห็นหอ ใน สวัสดีค่ะ นับมือเท้าออกพรรษาสิมาพอยคนเคยฝากหัวใจคุณพ่อประไสในวันสงกรานต์เดือนเมษาที่ผ่านมาก็ยังไม่นานอายพาไปนั่งงานเบิ่งหมอลำที่วัดโพชัยบอกบอกกันไม่ให้มาเจอเมื่อออกพรรษาจากวันนั้นเป็นต้นมาได้คุยกับอายทางเฟซทางไลน์ขอหาทุกวันจนน้องนั้นได้หาปากใจใกล้มือบัดมาเงียบหายหรือว่า นั้นเป็น ยัง น้องตั้งตารอนัดพ่อมือออกพรรษาเป็นอย่างอายจังมามาตัวให้ทาอยู่ลองลอง ผู้สาวปากขาดคืนนี้หัวใจหมดมองนั่งเบิ่งบังไฟพญานาคแล้วน้ำตาน้องมันเคยเป็นแสงคนโนร้องแต่ตัวน้องนั้นน้องน้ำตา อายก็มาเพราะตั้งใจมาลองอายก็มาเพราะตั้งใจมาลองเป็นอย่างบ่บอกให้น้องคอยตั้งท่าตัวให้ฮักมาตัวให้น้องท่าตัวให้ฮักมาตัวให้น้องท่าพอมาเจ้ามาพ้นพิสัยให้เจ้ากันไปแอบไม่มีคำลาพอเช็ดน้ำตาหน้าแสงลงไปให้แฟนไกลใจเมื่อออกพรรษา ขอทิ้งสัญญา ริมฝั่งแม่ โอ้ เสียงหน้าเวทีหน่อยค่ะ โอ้โห น่ารักที่สุดเลย ไว้เจอกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ย ดูก่อนครับผมว่าจะออกไปไหนได้หรือเปล่าวันนี้
ทำไมดุจังเลยวันนี้
โอ้ย
สวัสดีค่ะพวกเราทีมงานอรดีแบนแอนอรดีค่ะ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่งานเฉลิมพระชนมพรรษาบริเวณหน้าเทศบาลเมืองท่าโขลงอำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานี
ปทุมธานี
วันนี้กราบขอบพระคุณสำหรับท่านนายกสุเทพวงษ์แจ้งนะคะนายกเทศมนตรีเมืองท่าโขลงขอบคุณนะคะทุกท่านที่มีส่วนในงานของวันนี้ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องในงานด้วยแล้วก็ขอบคุณพี่ๆน้องๆชาวจังหวัดปทุมธานีนะคะพี่น้องคลองหลวงแล้วก็ใกล้เคียงที่มาให้กำลังใจแล้วก็มาร่วมงานในวันนี้ด้วยนะคะ
ครับ
ในช่วงหัวค่ำนี้จะเป็นหน้าที่ของแอนอรดีช่วงรอบดึกวันนี้พบกับคอนเสิร์ตศิลปินในดวงใจเลย พี่ปูพงศิษฐ์คัมภีร์
โอ้โห
นะคะก็อยากจะให้ทุกคน อยู่ให้กำลังใจกันจนถึงวินาทีสุดท้ายกันเลยทีเดียวนะคะแต่ในช่วงแรกเป็นหน้าที่ของพวกเราเดินทางมาพร้อมกับทีมงานพี่ๆนักดนตรีด้านหลังเลย
ครับผม
ข้างๆน้องเวฟนวพลค่ะ
สวัสดีครับ
หนุ่มน้อยหน้ามนจากอำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะในช่วงสถานการณ์แบบนี้นะคะส่งกำลังใจให้กับทุกๆนะคะกองกำลังทุกๆท่านนะคะนะคะพวกเราเองอยู่ที่บ้านก็ต้องดูแลรักษาตัวเองแล้วก็อย่าเพิ่งไปเข้าไปพื้นที่ที่
ครับผม เป็นพื้นที่เสี่ยงเนาะ
ใช่พื้นที่เสี่ยงอันตรายนะคะแล้วก็ที่สำคัญนี่อยากจะบอกว่าการที่เราจะเลือกเสพข่าวนี่เราต้องดูดีๆว่าเพจนั้นนี่เป็นเพจจริงหรือเปล่า
อ่า มาฟังนะครับผม
นะคะก็ต้องร่วมด้วยช่วยเหลือกันเนาะในช่วงนี้แต่ว่าหน้าที่ของหมอลำและก็นักร้องนี่ก็ยังคงสิแสดงต่อไปค่ะ
ดำเนินการต่อไปครับ
นะคะบ่มีมือยุดมือย้อนคือกันนะคะเออใครแน่อยู่บ่ได้ บ่ท่านได้มีงานอยู่ทางนั้น มี เออเนาะ
ไปมาก่อนหน้านี้
เอาเลยใช่ไหม
ใช่เราไปมาก่อนหน้านี้
ก่อน ในช่วงต้นเดือนเราเพิ่งไปมาแต่ว่าเขาส่งกำลังใจให้กับพี่ๆแล้วก็ร่วมบริจาคทำบุญด้วยแล้วเช่นเดียวกันนะคะ
ใช่แล้วครับผม
อ้าว ว่ายังไงคะ
มีประกาศครับผมขออนุญาตประชาสัมพันธ์สักนิดหนึ่งก็แล้วกันนะครับรถยนต์ทะเบียนสอเสือจอจานห้าหกหกสามสอเสือจอจานห้าหกหกสามกรุงเทพมหานครขยับรถด้วยก็แล้วกันนะครับผมตอนนี้
ค่ะเลื่อนรถด้วยนะคะ ไม่เป็นการเสียเวลาในค่ำคืนนี้พบกับทีมงานอรดีแบนด์ค่ะ ยุบ ตอนนี้ตื่นเต้นจังเลย มาพร้อมกับทีมงานแดนเซอร์ หกสาวดาวยั่วจ้ะ
สวยๆวันนี้ ขออนุญาตยั่วความน่ารักนะจ๊ะ
มนต์สี สอนอี สีเสียงเศร้า ลมคนเหงาฟังครั้งใด ใจ คิดถึง หนุ่มได้น้อส่งเสียงซอ มาเคล้า พึง ใครคนเดิมเฝ้าหลงมนต์ คนสี ซอ ขอเสียงพี่น้องคนอีสานเนี่ยจ้าพี่บนอ มาเวทีเลย อ่อนอีไหล อ่อนอยกบนเสียงซอและมือได้ฟังยามใด อ่อนอ่อนและเสียงซอปาดใจ จากแฟนผู้ใดเพิ่นสีซอตามลม อยากเดและอยากมาเห็นหน้าคนคอยเข้าท่าอยากเห็นหนุ่มตากลม แววแต่เสียงอาสีซอปากลม แววแต่เสียงอาสีซอปากลมอยากพออยากชมและคือสิเป็น บุญ ตา ขออนุญาตพาพี่น้องชาว คลองหลวงไปสีซองนะคะวันนี้ จะหมดจากแถว ซ้ายหัน ยกแขนข้างซ้ายขึ้นมา ข้างขวา กำคันสอนนะคะ เอาดีๆนะวันนี้น้องๆหนูๆเยอะเลย
อืม
ห้ามห้าม ปกไม่แต่ว่าวันนี้มันกำแปลกๆนะปกติไม่ได้กำอย่างนี้ คนค่อยท่าเขาหลงมนต์เด้อพี่คนค่อยท่าเขาหลงมนต์เด้อพี่คือนั่นละตัวที่ข้าซออาสมาเหมือนดังว่านวดนั่นจะนั่งสันบ่เป็นคือลมและพวกนางซอเจ้าสาวไหนบ้านก็คือกันน้องพี่สาวไหนบ้านก็คือกันน้องพี่สองคนสองทีละซออายบ่ดังหรือใจตั้งใจเปลี่ยนเหือดยามลมเป็นอาทิตย์พวกนางซออายลมมันใจละอ่อนอ่อนตื่นมาอ่อนซอละอ่อนอีอ่อนอีสักไหลเลยาวแท้พี่ สับสายล้างห่าวแท้พี่จักแม่นอายสีหวานดีแท้นอ สอเอ้ยนอกลงมนต์เสียงเจ้า อยากนี้อยากเอามาเป็นเจ้าของแท้นอ เอาคนสีมาเป็นเคยพอ เอาคนสีมาเป็นเคยพอ มาไว้อ้อนอ้อละสีซอ ลมนอน จัดแถว ขวา หัน เสียงซ้อนยามนอนยามหลับเสียงซ้อนยามนอนยามหลับมาเป็นบางครั้งบางยามบายบ่สีฟังแต่พี่สีสมทางลงฟังแต่พี่สีสมทางลงสมหัวใจคนรอเสียงซ้อนเสียง ส่งซ้อนโอ้โอ้โอ้ น้องเสียงเสือ กับผลงานเพลงหมอลำกันต่อนะคะ คำถามสุดฮอตอียังคิดฮอดแต่ก่อนตอนไหนเคยถามหยอกกันมวนใจคำตอบง่ายๆก็คือแฟนเขาแต่คิดว่าถึงว่าวันหนึ่งสิน้องกับเราพบรักว่านานก็เศร้าเพราะมีเขาเป็นเจ้าหัวใจพบรักว่านานก็เศร้าเพราะมีเขาเป็นเจ้าหัวใจออกแบบบ่ได้แค่เพียงพอบายก็ถูกจริงหักแล้วจึงรู้ความจริงต้องเก็บใจนิ่งหาทางแก้ไขบอกเลิกคบหาแต่น้ำตาก็ยอมหยุดไหลเลิกคบและจบบ่ได้คิดฮอดได้หลายใจมีน้ำตาเลิกคบและจบบ่ได้คิดฮอดได้หลายใจมีน้ำตา หากใจลาผู้มาช้ายังหมอสิทธิ์แฟนเขาเราตีสนิทแค่คิดก็ผิดกติกา หากใจลาแต่ยังห่วงหาอยู่ตลอดขณะที่เราคิดฮอดได้คนนอนกอดกับภรรยาอยากบอกแค่แค่ว่าแสดงก็ยังพบหน้าสิทธิ์ผู้มาช้าได้แค่ส่องสายตามองสิทธิ์ผู้มาช้าไม่วาสนาแค่เพียงคิดฮอด คำถามสุดฮอตยังคิดฮอดแต่ก่อนมาได้คิดทวงคำตามยามใดจะเลิกในใจก็เหมือนไฟช็อตบอกอายเป็นเขาน้องขอสิทธิ์แค่เพียงคิดฮอดเก็บอายในใจตลอดถึงแม้สิกอดก็ได้คือเก่าเก็บอายในใจตลอดถึงแม้สิกอด ก็ได้คือเก่า หากใจนะผู้มาช้ายังหมอสิทธิ์แฟนเขาเราตีสนิทแค่นิดก็ผิดกติกา หากใจลาแต่ยังหวังอายอยู่ตลอดขณะที่เราคิดหอดอายของเรากอดกับพันด้วยยาอยากกอดให้เห็นว่าแสดงได้งามพบหน้าสิทธิ์ผู้มาช้าได้แค่สงสัยตามองสิทธิ์ผู้มาช้าวาสนา แค่เพียงคิดฮอด คำถามสุดฮอตยังคิดฮอดแต่ก่อนบ่ได้คิดทวงคำตอบยามใดเฉลยในใจก็เหมือนไฟช็อตบอกอายเป็นเขาน้องขอสิทธิ์แค่เพียงคิดฮอดเก็บอายในใจตลอดถึงแม้สิกอดบ่ได้คือเก่าเก็บอายในใจตลอด ถึงแม้สิกอด บ่ได้คือเก่า ผลงานเพลงนี้พิเศษสำหรับคนที่แอบรักคนมีเจ้าของนะจ๊ะ บุญบ่สมอายคิดไปบุแท้แต่ว่า บ่โสดโอ้สวรรค์ให้รางวัลหรือทำโทษถึงได้กำหนดให้บาแฟนเพิ่นฟังว่าเขาอายอายเป็นพ่ออีนางห้องยิ้มค้างลงลงกลางทางเดิน อายกับเขาฮักกันมาแต่นานเนิ่นลำบากเหลือเกินหากน้องจะเดินจะแย่งมา ลูกไอ้เดียงสาพันยาก็นา น้องบ่อยากเป็นผู้ทำไม่รังลาอายฮักเทดูแก่ใจตลอดเวลาเราเจอกันชาทั้งได้แต่หาทางปลน ทำบ่ลงน้องทำบาปบ่ลง เฮ็ดบ่ลงน้องเฮ็ดบาปบ่ลงหยุดเถิดนะ อย่ามาเพราะวงชาตินี้คงได้แค่เป็นชู้ทางใจ เศร้าสะเดออายฮักไปก็บ่ดีให้รักนี้หยุดไว้ที่ลาไกลผู้มาหลังก็ต้องเป็นฝ่ายไป เห็นหน้าแฟนอายแล้วน้องทำร้ายบ่ลงถึงแม้หักอายแต่น้องทำบาปบ่ลง คนโสดส่งเสียงหน่อยจ้า โอ้ย แม่ รุ่นนี้ก็โสดเหรอ ตายแล้วสะออนด้วยเนาะเนี่ย ลูกได้เลี้ยงสา พันยาก็นา น้องก็อยากเป็นผู้ทำไม่รักลาอายฮักแท้รู้แก่ใจตลอดเวลา เราเจอกันช้าจึงได้ได้หาทางลง ทำบ่ลงน้องทำบาปบ่ลงเฮ็ดบ่ลงน้องเฮ็ดบาปบ่ลง หยุดเถิดนะอายอย่ามาก็องชาตินี้คงได้แค่เป็นชู้ทางใจ เตรียมตัวเศร้าสะเด้ออาย ฮักไว้ก็บ่ดีให้รักนี้อดไว้ที่ลาไกล โอ้มาหลังก็ต้องเป็นฝ่ายไป เห็นหน้าแฟนอายแล้วน้องทำไรบ่ลงถึงแม้หักอายแต่น้องทำบาปบ่ลง วันนี้มีสไลเดอร์ไหมเนี่ย มีเด้งดึงไหม ไม่มีไม่มีเลยเหรอ อ้าวอยู่ใส่นอ ตามหา ทั่วงานก็บ่เห็นน้องทำใจเย็นๆก็ยังบ่เห็นหน้าอายสอบถามคนอื่นก็บอกบ่เห็นนะพี่ชายน้องให้เจ็บใจหลายแต่สาวแต่สายบ่เห็นอายมาบ้านพี่สิงห์นอก็ทั้งสิงชาก็ยังแนมหาบ่พอ เจ็บใจให้เด้จนคอยอยากเสนาแต่แค่จะรอทำบ่อยากเห็นปัดมาพออายมารอไผนอ อยู่หน้าเด้งดึง เอามานัดกันอยู่ข้างสไลเดอร์นัดกันอยู่ข้างสไลเดอร์กันแล้วมาเจออยู่ข้างเด้งดึง ตกตะลึงอายมีคู่แล้วคู่แล้วไอ้คู่แล้วคู่แล้วใจแป้วหังบ่เศร้าจะเจอเราผมมาเป็นคู่น้องยืนดูอยู่ข้างหนึ่งดึงตกตะลึงน้องมาอยู่เคยสัญญานัดเจอบ่เห็นอาย บ่เห็นอาย โอ้มีขนมด้วยขอบพระคุณรางวัลน้ำใจด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ตามหา ทั่วงานก็บ่เห็นน้องทำใจเย็นๆก็ยังบ่เห็นหน้าอายสอบถามคนอื่นเขาบอกบ่เห็นพี่ชายน้อยเจ็บใจละอายแต่สาวแต่สายบ่เห็นอายมาผ่านพี่สิงห์นอก็อยากตามหา ก็ยังแนมหาบ่พอ เจ็บใจเทเดจนก็อยากเลนาแต่แค่จะรอคนบ่อยากเห็นปัดมาพออายมารอเฮนอ อยู่หน้าเด้งดึง สุดยอดเลย อ้าวนัดกันอยู่ข้างสไลเดอร์นัดกันอยู่ข้างสไลเดอร์ เลยมาเจออยู่ข้างเด็ก
เอาอะไรดึงอะอะไรดึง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 
ตกตะลึงอายมีคู่แล้วคู่แล้วไอ้คู่แล้วคู่แล้วใจแป้วให้บ่เศร้าเจ็บใจเราเข้ามาเป็นคู่น้องยังดูอยู่ข้างเด็กดึกตกตะลึงน้องมาอย่าเกิดสัญญานัดเจอบ่เห็นอาย บ่เห็นอาย เออ ขอบคุณมากค่ะ คุณแม่ต้องเต้นจนจบงานนะสัญญาไหม จ้า
ขอเสียงผู้สาวหน้าห้านแน่ ไอเป็นผู้น้อยเป็นผู้น้อยมันชูไหม ขี่มอเตอร์ไซค์คันเก่าเขาไม่แล ปิกอัพคันโกโตโยต้ามางามแท้ มาเที่ยวมาแวะส่งเจ้าสู่เซาแล มาเที่ยวมาแวะส่งเจ้าสู่เซาแล มอเตอร์ไซค์ห่างมอเตอร์ไซค์ห่างทางลูกกังฝุ่นกองเกลือกังอาจำตัวจนหัวแดงปิกอัพคันโกโตโยต้ามาข้ามแสง ผู้สาวแก้มแดงเคียงคู่ไปกับเขา